นั่นเด้อู้ลุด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 
บ่หลุดค่าขึ้น
ลุดบ่กระโดดขึ้น โอ้ไม่แหม่ มันนี่มาลองมองไม่อีกแล้ว ใส่ปุ๊บติดปั๊บเลยพูนทางพุ่นไกลๆก็ติดแล้วค่ะพุ่นไกลๆเห็น
นั่นน่ะ อ๋อ
จ้า มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้เพ่นไก่หน่อยกับมา ใส่มองอยู่ห้วยธรรมชาติคือเก่าละค่ะมื้อนี้ได้มองใหม่เพ่นไก่หน่อยก็เลยลองมาเบิ่ง ว่ามันสิหมานบ่ได้มองที่ตาที่แบบลึกกว่าเก่านะคะ แบบมองสูงกว่าเก่าคือเอิ้นว่าตาอีหยังก่อยหน่อย
สองหา
มองสองหาค่ะใส่ปลาเล็กปลาน้อยไปกินค่ะ โอ้ใหม่แหมใหม่หลายคัก อันนี้ได้ซุ่มเอาค่ะนางอยู่เทิงฟังพี่ละมันลงไปน้ำกันบ่ได้น้ำมันอยากยังบ่ทันได้ ลดน้ำมันอยากสีหลายๆแน่อยู่
อืมอืมอืมอย่างนั้นน่ะ
หืม
นั่นน่ะ
มือหยังลูก
อืม
ใครอยู่ต่ำมาหันละนั่นเด่นเขาขึ้นอยู่เนาะเด่นต่ำไปต่ำมองขึ้นอยู่ ติดบ่
ไม่ นั่นน่ะ
ซื้อมองตังหนึ่งก็ได้ยาวเติบอยู่พูนมาแต่ฟังทางพุ่น ใส่มาเรื่อยๆไปหอดฟังทางพูน มองตังเดียว ปลาขาวน้อย
ขาวน้อย
รุดบ่นั่นดี โอ้สิสองหายอีหลีนั่นล่ะบ่นี่ สวัสดีครับกันลูก
ครับ
ปลายางไปเบิ่งพ่อ พ่อใส่อยู่พุ่น โอ้หลายอยู่ตัวนี้
มันจะมีละ
มาอย่าตก กดซอย อ่าเออ
ครับ
อย่าตกกดซอยมา
ไปพูดไปพูดพูดปะ
ใส่เบิ่ง
ไอ้ที่นี่แหละปลาบ้านเฮา
มา
พูดเอามาตา เอามันถึงที่ช่วงกลางลาง
เออมันถือช่วงนั้น
ปลาขาว
ตกตกจับไปจับไปลูก
ปลา นี่ ต่อต่อจับ
อืมอืม
เดี๋ยว จับดีๆก่อน
ได้ปลาขาว โอ้ปลากระแยงกับตัวใหญ่อยู่พี่
นี่ นี่
ปลาขาวก็ใส่ใหญ่อยู่
ปลาหนี มาเร็ว
มันลื่นรู้จักมันลื่นไหม
อยู่ในถุงก็มี มันนี่เจ้าจะไปใส่มุมนั่นบ่
อืม
เอาใส่ถุง
ใส่
โอ้
ได้หลายตัวติดมาหลายตัวอู้ติดอยู่ใต้ๆพื้นพุ่นตัวน้อยหน่อยเบิ่งแน่
เออมันติดที่ฝุ่นนี่เลย
เออถ้ามันมองสั่นนี่บ่ได้กินเลยนี่
อือฮึ
นะกดต้องต้องกดปลาขาว
ดีๆเด้ออย่าให้มองขาดเด้อ
ดีๆลูก
อืม
ค่อยๆ
อืม
ค่อยๆอย่าให้มองขาด
โอ้ย ติดโอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันออกได้แต่ว่าอย่าให้มองขาด
จับหัวมันรูด
เออจับหัวไว้เออจับหัวไว้
เนี่ย
แล้วก็ดึงออก
เนี่ย
ดึงออกดึงมองออกจิกหัวไว้แล้วก็ค่อยเออนั่นละ
นี่
เออ
อ้าวใส่
อืม
อันนี้ใส่บอกว่านี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ดีๆเอาเอามันดีๆ
จัก
ให้มันให้มันมาหมดหมดก่อน
อ่ะ
จิกจิกหัวไว้ดีๆ
เออ
จิกหัวไว้แน่นๆแล้วก็ค่อยลูดออกทั้งหาง
อืม
ขัดเลย
นี่ได้แล้ว
อ่าปลด
นี่ นี่
ค่อยๆเด้อห้ามให้มองขาด ให้เอาปลาออกได้อย่าให้มองขาด ค่อยๆ
นี่
อืม
ปลาขาว
พี่อยู่ข้างล่างเต็มเลย
นี่
พี่น้องต่ออยู่ข้างล่างเต็มเลยพี่
นี่ปลาขาว
อืม
นี่เจ้าตัวนี้ตัวนี้
อ่า ตัวนี้มันมีเงียงปลดยากแน่เลยอ่ะปลดเบิ่ง อ่ะดึงออกมาลูก อ่าจับดีๆ ตอนมือเนี่ยจะจิกหัวมันจิกให้แน่นๆ จับห้านิ้ว ห้านิ้วจับให้เต็มมืออย่าใส่สองนิ้วใส่สองนิ้วมันสิบ่อยู่อย่าให้ดึงมองขาดเด้
อืม
ค่อยๆ
มา
เอาปลากลมตัวกลมๆนู่น
น่ะ อ่ะ
ไหนนี่เอาตัวกลมนี่เอา
อ๋อเนี่ย
นี่
อ๋ออ่ะพ่อกดนี่
วาง
อ่ะ
เอาตัวกลม
เดี๋ยว
อืม
อ่ะ
เอาตัวกลม
นี่ได้เร็ว
เอ๊ เอาตัวนั้นใส่ให้พ่อหน่อย
เนี่ย
อืมไม่
เนี่ย
เดี๋ยวตัวนั้นถอยหลังเลยก็ได้นะ ปลานี่มันที่ไกลเหรอ
อืม
ปลาบอก
ปลานี่
อืมเอาใส่ในหันเลย มันมาเป็นหมูตัวนี้ปลาหมูนี่
อืม
ไอ้เหี้ย
อันนี้ตัวน้อยมันจะซื้อกับตัวใหญ่มันนี่
มาเดี๋ยวเรากดซอย
นี่
พอแล้วพอแล้วมันหมดแล้ว
พี่พี่พี่ทางพี่ พี่อยู่ทางพี่ต่อ
ไป
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนี่ใส่คน
อยู่หมองรอรอสีฟ้าฟ้าพี่พี่รอสีฟ้าฟ้า
เฮ้ย
เห็นนะ
เราเก็บตัวนี้ใส่เบิดก่อน ไป
เห็นนะนั่น
เนี่ย ตัวใหญ่
ค่อยๆแผ่มองออกอ่ะ อืม ได้บ่
ฮะ
พอพอพอ ตรงที่เอาบ่ต้องเอาออกเอาออกกดมันนะสิลูก
ฮะ
นั่นเห็นบ่นั่นพ่อบอกนั่นเบิ่งวิธีการเอามองออกนำ
ไม่ใช่เอาตัวใหญ่ๆมันออกกดนี่
ฮะ
นั่นเห็นบ่นั่น
<laughs>
พ่ออยู่